รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลแสงสว่างอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีครับ มาดูเรื่องราวของการทำถ่านครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการลบค่านิยมเก่าๆนะครับ ที่บอกว่าคนจนต้องไปเผาถ่านขายนะครับ เพราะว่าคนทำถ่านที่นี่เขามีรายได้เดือนละเกือบครึ่งแสนเลยทีเดียวนะครับ กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเอาถ่านครับ มาดูกันว่าเขาใช้นวัตกรรมนะครับ เรื่องราวของพลังงานเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนสร้างรายได้กันอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูพร้อม ๆ กันกับรอบภูมิภาคครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในบริเวณพื้นที่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเอาถ่านนะครับของอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยนะครับกับสมาชิกในกลุ่มกันว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ตีนะครับสมาชิกในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับพี่ตีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตีครับอยากที่จะให้เล่าความเป็นมาหน่อยว่า แต่ก่อนเนี่ยพี่ตีทำอะไรนะครับ แล้วก็มีจุดเริ่มต้นยังไงถึงได้มาทำถ่านตรงนี้ฮะ
ครับ แต่ก่อนก็ไปทำงานเหมือนคนบ้านนอกครับเข้าไปทำงานที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทำหลายๆอย่าง เรียนรู้หลายๆอย่างทีนี้มีจุดหนึ่งที่ว่าตกงานแล้วกลับมาอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็มาทำไร่ทำสวนกับพ่อกับแม่
อืม ครับ
แต่ทีนี้การทำสวนเราก็เห็นเศษวัสดุมากมาย
อืม
ที่พอจะเป็นประโยชน์ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยตั้งใจจะเผาเผาแล้วก็มาลองทำถ่านอัดแท่งที่ศึกษาจากอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
ก็เลยได้มาเป็นตรงนี้ครับ
อืม อืมแต่ก่อนก็ทำไร่มันทำอะไรนะครับแต่ก็เห็นเรียกว่าวัสดุมันเหลือไม่รู้ไปทำอะไร
ใช่ครับ มันเหลือ ใช่ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะไปเพิ่มมูลค่าให้มัน
ครับ
นะครับแล้วก็ไปศึกษาใน YouTube ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วทำไปทำมาทำไมถึงมาเป็นถ่านอัดแท่งตรงนี้ครับคือคือเรามีแนวคิดยังไง
แนวคิดก็ศึกษาหลายๆอย่างครับว่ามันจะเพิ่มมูลค่าได้ยังไง
อืม อืม
ถ้าถ้าสมมุติไม้ไผ่
ครับ
เราไปเผา
ครับ
มันก็จะขายไม่ได้ ออกตลาดไม่ได้
อืมครับผม
อย่างหญ้า
ครับผม
ไปเผาก็จะ
ครับผม
ขายไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลย ได้ศึกษามาก็เลยตั้งใจ
อืม ครับผม
โดยที่ตัวเอง
ครับผม
มีความรู้ด้านเครื่องจักร
อืม ครับผม
ด้านกลไกพวกต่างๆก็เลย
ครับผม ครับผม
ผลิตเครื่องแล้วก็
ครับผม อืม
ทำขึ้นเองเลยครับ
ครับผมไอ้พูดถึงสมัยก่อนนะครับ ถ้าเป็นการเผาถ่านเนี่ย ก็คือเราก็เป็นชาวบ้านเนาะ ก็ไปตัดไม้มาเผา
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยก็คือใช้ลักษณะของการเอาวัสดุมาใช่ไหมครับมามีมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ
วัสดุของเราเนี่ย
มันมีหลักๆก็คือถ่านเกรด เอ ก็จะเป็นกะลา
อืมถือว่าเป็นเกรด
เป็นกะลามะพร้าวใช่ครับใช่ครับจะให้ความร้อนนาน
A เลย number one เลยครับผม อื
แล้วก็ส่วนมากชาวต่างประเทศที่มาเปิดร้าน
ม ครับ
เขาจะติดต่อมาโดยตรงเนี่ยครับใช้กะลาอัดแท่ง
อืม ครับผม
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 อย่างที่สอง
ครับ
ก็คือจะเป็นไม้อัดไม้เป็นเศษไม้จากเตาถ่านอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับผม
เราก็โดยโดยที่กลุ่มเองก็จะไปคุยกับชาวบ้าน
ครับ อืม
ให้เขาเก็บปกติเขาจะทิ้ง
ครับ ครับ
เอาไปทิ้งตามท้องไร่ท้องนาเพื่อทำ
อื ม ครับ
ต่างๆแล้วก็ได้ไปขอซื้อเขา
ครับผม
ให้เขาเก็บไว้ให้อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ได้รับซื้อมาก็เอามาผลิตถ่านครับ
ครับ ครับ อ๋อหมายถึงว่าเราก็จะมีแบ่งแบ่งเกรดกันไหมฮะของอ๋อ
แบ่งเกรดครับ ครับ
อย่างอย่างทำมาจากกะลานี่ขายกิโลเท่าไหร่ครับพี่
ตกสิบแปดบาทถึงยี่สิบบาท
สิบแปดบาทอืม
ครับ
แล้วถ้าเกรดรองลงมาเป็นพวกเศษถ่านงี้เป็นเท่าไหร่
ก็จะมีสิบบาทถึงสิบห้าบาทครับ
อืม ก็เรียกได้ว่าเรารับซื้อมากิโลละบาทถูกต้องไหมฮะอันนี้
เอ่ออย่างกะลาก็อยู่ตกเป็นเป็นเนื้อเนื้อดิบเลยอยู่ที่สองบาท
ครับ อ๋อสองบาท
ใช่ครับ
โอ้เรียกได้ว่าเพิ่มมูลค่าได้โอ้หลายเท่าเลยนะครับเกือบสิบเท่าเลย
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มลูกค้าหลักๆที่เขาสั่งสั่งมาเนี่ยเป็นกลุ่มไหนครับพี่
จะเป็นกลุ่มส่วนมากจะเป็นร้านหมูกระทะครับ
อืมโอ้มีมากมายเลย
แล้วก็ใช่ร้านร้านอย่างเป็นกระทะห้องปิด
ครับผม ครับ
เพราะว่าถ่านพวกนี้มันจะไร้กลิ่นไร้ควัน
อื มเหมือนเหมือนปิ้งย่างแบบญี่ปุ่นอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับครับครับ
จะเป็นร้านค้าแบบห้องปิดมากกว่า
ครับผมอืมแล้วเราผลิตเนี้ยเพียงพอต่อความต้องการของตลาดไหมฮะตอนนี้
ครับ ไม่เพียงพอครับ
อืม
มันมีปัญหาอุปสรรคเรื่องวัตถุดิบด้วย
ครับผม
ครับ
ครับผม อ๋อ นี่ผลิตไม่พอเลยทีเดียว
ไม่พอครับ
นะครับ วัตถุดิบที่รับซื้อในพื้นที่ก็ไม่พอ
ไม่พอครับ
ต้องต้องไปสั่งมาจากที่อื่นด้วยถูกต้องไหมฮะ
สั่งมาจากจากส่วนมากจะทางประจวบ
อื
ทางนครปฐมครับ
มอ๋อ แถวนั้นจะมีสวนมะพร้าวเยอะถูกต้องไหมฮะ
หลักๆกันละใช่ครับใช่
โอเคเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอยากจะให้พี่ตีนะครับพาไปดูกระบวนการการผลิตแต่ละขั้นตอนหน่อยนะครับเผื่อท่านผู้ชมที่สนใจนะครับอยากที่จะเป็นคนเอาถ่านบ้างจะต้องทำยังไงนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผลิตกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมมาดูเรื่องราวของกระบวนการการผลิตกันบ้างนะครับ ว่ากลุ่มคนเอาถ่านเขาผลิตงานเนี่ยนี่คือจุดแรกถูกต้องไหมครับพี่ตีครับ
ครับผม
ตรงนี้เราเราเอาถ่านมาทำอะไรฮะตรงนี้
ก็จะเป็นอย่างอย่างเราไปรับซื้อมาอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
มันก็จะเป็นเกล็ดใหญ่ๆ
อ๋อครับ
แล้วก็เราก็มาเข้าเครื่องบด บดเพื่อให้มันละเอียด
อืม ครับผม
อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เพื่อจะเข้าเครื่องอัดอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นอ่ากะลาใช่ไหมครับ
กะลาครับเป็นกะลาใช่ครับ
ที่บดมานะครับบดให้ละเอียดแบบนี้
ใช่ครับ
ครับผมแล้วถามหน่อยเห็นเครื่องบดตรงนี้เนี่ยอ่าเครื่องบดนี้เราผลิตเองหรือว่าได้รับการสนับสนุนหรือว่าซื้อมาจากที่ไหนครับตรงนี้
ก็ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงานครับ
อืมครับผม
มีการแนะนำแล้วก็สนับสนุนเครื่องจักรครับ
ครับผม อืม มันแตกต่างจากอ่าเครื่องบดธรรมดายังไงครับพี่ตรงนี้
มันก็เป็นเครื่องบดอเนกประสงค์ทั่วไปอะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรแต่ว่ามันจะใช้กำลังเยอะ
อืม ครับผม
เพราะว่า
อืม
วัตถุดิบที่เรามานี่มันจะแข็ง
ครับผม
อาจจะใช้แรงเยอะครับ
อ๋อครับผมก็เรียกได้ว่ามัน
เป็นมอเตอร์ใช่
เพิ่มผลผลิตให้เราได้
ใช่ครับ
นะครับมีกลไกที่มันเหมาะสมกับการทำถ่านอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับผม ครับ
ครับผมแล้วพอบดมาละเอียดปุ๊บเสร็จแล้วเอาไปไหนต่อครับพี่
ก็จะเอาไปผสม
ครับ
ผสมกับ ส่วนผสมของมันก็คือแป้งมันสำปะหลัง ในอัตราส่วนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับคือให้มันจับตัวเป็นก้อนถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ เพื่อเพื่อให้มันมีความเหนียว
อ๋อ มีความเหนียว
เพื่อจับตัวเป็นก้อนใช่ครับ
อืมแล้วเราต้องมีต้องมีบล็อกของมันถูกต้องไหมครับพี่
ใช่ครับ
เห็นเหมือนมันเป็นบล็อกเหมือนเป็นทรงแบบเป็นเหลี่ยมๆทำไมไม่ไม่เป็นแบบบล็อกกลมๆครับพี่มันมันมีความแตกต่างกันยังไงถ้าเราทำกลมๆครับ
ครับผม ความแตก ความแตกต่างคือ เอ่อมันจะถ้าถ้าแบบกลมๆเนี่ย
ครับ
ก็คือเวลามันเป็นเวลาเกลียวมันออกมามันหมุนใช่ไหมครับ
ครับครับ
พอมันหมุนแล้วถ้ามันหมุนตาม
อืม
ถ่านหมุนตามเนี่ยถ่านจะไม่แน่นครับ
อ่าอ่า อ๋อ
แต่ถ้าเรามีเหลี่ยม
ครับครับ
มีเหลี่ยมเพื่อบังคับให้มันออกแนวตรง
อ๋อครับครับ
ตัวนี้ถ่านจะแน่นแข็งผ่านผ่านตลาดครับ
อืม
ส่งขายได้ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นที่ไปที่มาของมันว่าทำไมถ่านของเราถึงไม่เป็นแท่งกลมๆ
ครับ ใช่ครับ
จะมีเหลี่ยมๆมันเป็นกี่เหลี่ยมนะพี่ประมาณ
ประมาณห้าถึงหกเหลี่ยมครับ
ห้าถึงหกเหลี่ยมอ๋อโอเคหลังจากบดปุ๊บเอาไปเข้ารูปนะครับใส่แป้งมันสำปะหลังถูกต้องไหมให้มันเป็นก้อน
ครับ ครับผม ครับผมแล้วเข้าเข้าเครื่องอัดถ่าน
เข้าเครื่องอัดถ่าน
ครับ
ก็จะเป็นอยู่ตรงนู้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นรูปทรงลมรูปก้อนถ่านครับ
อ๋อ ครับ แล้วเสร็จไหมหรือว่าต้องเอาไปยังไงต่อไหมฮะคือ
ต้องไปอบให้แห้ง
อบให้แห้งเพื่อไล่ความชื้นออกถูกต้องไหมฮะอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ โดยที่จะมีห้องอบ
ครับ
จากกระทรวงพลังงาน
อ๋อ
เป็นทำห้องอบพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ให้
ครับ
ก็จะช่วยช่วยเราได้ทางกลุ่มเราได้เยอะมากครับ
อืมครับ อืมแต่ก่อนเราก็ตากตามมีตามเกิดเออใช่ไหมฮะแล้วมีปัญหาอะไรไหมเวลาเราตากแดดธรรมดาอย่างเงี้ย
ตากแดดใช่ครับ สภาพอากาศ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
บางทีแดดบ้างฝนบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะเป็นปัญหาแล้วก็ใช้เวลาระยะเวลานาน
อืม ครับครับ
กว่าจะแห้งไม่ไม่ไม่ทันลูกค้า
อืม อื
ครับผม
มโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับห้องอบเขาเรียกว่าห้องอบพลัง
ห้องอบพลังงานแสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์นะครับว่ามีกลไกการทำงานอย่างไรแล้วก็ช่วยพี่ตียังไงบ้างนะครับในการทำงานตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับ ครับผม
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเอาถ่านบ้านท่ายมแห่งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากสำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานีในการมอบโดมอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อไล่ความชื้นหรือที่เรียกกันว่าพาราโบลาโดมนั่นเองครับ ทำให้สามารถลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการผลิตถ่านอัดแท่งให้กับชุมชนแห่งนี้จนสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกับพวกเขาอีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องอบพลังงานของพี่ตีนะครับและคนที่จะให้ความรู้เรื่องของกลไกการทำงานของที่นี่ได้ดีสุดนั่นก็คือหัวหน้ากลุ่มอำนวยการและแผนพลังงานนะครับพี่ก้อยครับสวัสดีครับพี่ก้อยครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้พี่ก้อยอธิบายเรื่องของหลักการการทำงานของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ก่อนที่จะไปอธิบายเรื่องของตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะเราจะเห็นว่ากลุ่มถ่านของเรานะคะเป็นการนำ
ครับ อืม
เศษวัสดุ
ครับ
ที่แบบเรามองว่า
อืมครับผม
การใช้พลังงานนี่คือการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ อืม ครับผม
นะคะเราก็ได้เล็งเห็นกลุ่มนี้ว่าเขาใช้เศษวัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตรนี่มาเพิ่มมูลค่านะคะจนกลายเป็นอาชีพค่ะ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ แล้วก็เราก็มีการส่งเสริมในเรื่องของตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับกลุ่มเพราะเรามองเห็นแล้วว่าหากกลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ของเรานี่
อืม ครับ
จะทำให้เขาสามารถ เพิ่มรอบของการผลิตได้
อื ม
เพราะว่าเราก่อนที่เราจะมาส่งเสริมนะคะเราจะมีการเก็บข้อมูลการใช้พลังงานของเขาก่อนเราจะเห็นว่าถ้าเกิดเขาไปตากกับแดดธรรมดานะคะ
ครับ อืม ครับ อืมครับ
คือจะต้องใช้เวลาในการตากประมาณห้าวันแต่พอเอามาเข้าโรงอบแห้งของเราเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสองวันนะคะ
ครับ ครับ
อ่าซึ่งจะมองเห็นแล้วแหละว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยถ้าตากธรรมดานี่หนึ่งตันเนี่ยนะคะเขาจะได้แค่รอบเดียวแต่ถ้ามาตากของเราเนี่ยจะได้สองรอบหรือสอง
อืม ครับ
สองพัน
อืม
สองตันเนาะนะคะ
ครับ
นั่นแหละเนี่ยจะมองเห็นว่าคือคุ้มค่า
ครับ อื มความคุ้มค่าแล้วถามนิดหนึ่งว่าคุณภาพจากการตากด้วยห้องอบพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยครับ เอ่อกับถ่านแบบธรรมดาเนาะปกติไปกินร้านหมูกระทะร้านปิ้งย่างเนี่ยบางที เผาถ่านไปแล้วมันไม่ร้อนจะต้องได้เปลี่ยนถ่านบ่อยๆเนี่ยอันนี้คือสามารถ ต่างเลยไหมฮะ
อันนี้ในเรื่องของค่าความร้อน
ครับ
ค่าความร้อนของถ่านนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นถ่านไม้ธรรมดาที่เป็นถ่านไม้เนื้อแข็งเนี่ยจะให้คุณภาพดีนะคะคือให้ค่าความร้อนที่สูง
ครับ อืม
แต่ว่าในถ่านตัวถ่านของเรานี่
ครับ
เราคือเศษถ่านที่
อืม ครับ
ที่ที่เหลือจากถ่านไม้เราไม่อยากจะทิ้ง
ครับ
ปกติต้องทิ้งไปใช่ไหมคะแต่เนี่ยเรานำกลับมาใช้ประโยชน์
อืม ครับ
แล้วก็เราก็มาเพิ่มในเรื่องของส่วนผสมของถ่านว่าให้เป็นกะลามะพร้าว
อืม
เพราะกะลามะพร้าวนี่จะให้ค่าความร้อนที่สูงค่ะ ทำให้เกิดไฟที่แรงค่ะ
อืม ครับ ครับผมอืมอืมแล้วแล้วการตากเนี่ยก็คือสามารถตากได้แบบธรรมดาเลยไม่ต้องมาพลิกไม่ต้องมาอะไรให้มันเข้ากันเนี่ย
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าโรงอบของเรานะคะ
ครับผม
ถูกออกออกแบบนะคะ
ครับผม
ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยก็คือให้อากาศร้อนนี่ไหลขึ้น
อืม
แล้วก็สัมผัสกับวัสดุนะคะ ก็จะคลายในเรื่องของความชื้น
ครับผม อ
แล้วก็โรงอบของเราจะสังเกตเห็นว่า
ืม ครับ
มีมีพัดลมดูดอากาศออกไปโดยตัวนี้เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยค่ะ
อืมครับ ครับ ครับผม
เราจะใช้โซลาร์เซลล์นะคะ
อืม
โซลาร์เซลล์ในการผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วก็ขับเคลื่อนตัวพัดลมที่ใช้ในการดูดความชื้นออกไปค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นห้องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่สร้างประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ลดต้นทุนให้กับทางพี่ตีได้เป็นอย่างมากเลยถามนิดนึงว่าท่านผู้ชมทางบ้านที่สนใจนะครับอยากจะมี องค์ความรู้อยากจะมีนวัตกรรมแบบนี้เนี่ยสามารถจะติดต่อได้ที่ไหนได้บ้างครับพี่
ค่ะ สำหรับกลุ่มที่สนใจนะคะ ที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการตากแห้งนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มถ่าน
ครับ
หรือว่ากลุ่มที่ทำพวกขนมข้าวแตนนะคะ
ครับ ครับ
มะม่วงตาก
อืม
กิจกรรมอะไรก็ตามที่เกิดจากที่มีกระบวนการตากนะคะ
ครับ ครับ
สามารถขอรับการสนับสนุนโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์กับเราได้นะคะ ซึ่ง เราจะมีเพจสำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ครับ
สามารถ inbox มาหาเราได้หรือว่าอยากจะติดต่อเราโดยตรงนะคะ
อืม ครับผม
ก็ติดต่อกับเราได้ที่ศาลากลางจังหวัดชั้นสองค่ะ
อื มครับผมก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะเพราะว่าสำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานีนี่ทำงานลงพื้นที่กันอย่างเข้มข้นจริงๆนะครับแล้วก็ทุกคนทุ่มเทในการทำงานมากๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่ก้อยนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ตีกันต่อนะครับกับเรื่องราวของคนเอาถ่านครับ มาถึงกระบวนการสุดท้ายนะครับของการทำถ่านนะครับพี่ตีครับจุดนี้คืออะไรครับตรงนี้
ครับ เป็นห้องอบพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
อืมตรงนี้เองที่เราได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานีถูกต้องไหมฮะ
กระทรวง ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
แล้ว มันมีข้อเปรียบเทียบไหมจากแต่เดิมเนี่ยเราตากตามมีตามเกิดแล้วมามาตรงเนี้ยมาทำเป็นห้องอบตรงเนี้ยต่างกันเยอะไหม
ถ้า ถ้าแต่ก่อนนะครับที่ยังไม่มีการสนับสนุน
ครับ
ก็จะตาก แต่แดดธรรมดา
อืม
ก็จะมีปัญหาเรื่องฝน
ครับ
ฝนเรื่องไม่มีแดดอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับผม ครับผม
ก็จะตากได้สักเป็นอาทิตย์นะครับ ก็ไม่แห้ง
อืม
บางทีก็มีความชื้น
ครับ
แต่พอได้ได้ตัวห้องอบมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณใช้เวลา สามถึงสี่ วัน
อื
ก็แห้งครับ
ม ครับผมสะ
แห้งไม่มีความชื้นครับ
คือตากทิ้งไว้เลย เอาไว้ในนี้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรมัน
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาพลิก
ไม่ต้องครับ ก็คือตากทิ้งไว้เลยครับ
อืม ครับผม
แล้วก็แห้งๆหมดเลยครับ
ครับผม เอาแล้วตากทิ้งไว้เราไม่ทำอะไรเลย แล้วคุณภาพของถ่านทั้งก้อนมันจะเท่ากันเหรอพี่
เท่ากันครับ มันในห้องก็ทำระบบมาค่อนข้างดีครับ
อื
เป็นระบบโฟลว์เหมือนกับว่าลมระบายอากาศ
ม อ๋อ
ระบายความชื้นออกไปด้วยครับ
อ๋อครับ
มันก็จะแห้งได้ทั่วถึงเลยครับ
ฉะนั้นคือถ่านของเราหนึ่งก้อนคุณภาพเท่ากัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
แน่นอนครับ
อ๋อ ครับครับ แล้วอนาคตเราวางแผนไว้ไหมว่าเราอยากจะขยายตรงเนี้ยห้องให้มันกว้างขึ้นหรือว่าอะไรขึ้น ตรงนี้เราคิดไว้บ้างหรือยังครับ
คิดไว้บ้าง คิดไว้เยอะเลยครับ
อืม ครับครับ
อยากจะขยาย
อืม
หลายอย่างเลยครับ
ครับผม
อย่างอย่างสมมติว่าอัด
ครับ
เอาเครื่องจักรมาไว้ใกล้ๆห้องอบ แล้วก็เป็นลำเลียงเข้ามา
อืม
เป็นสายพานลำเลียงเข้ามาห้องอบเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อื
มันจะได้สะดวก
ม ครับผม ซึ่งจากตรงนี้มาเนี่ยที่ทางสำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานีเขามาส่งเสริมมาสนับสนุนเราตรงอนาคตเราเราจะได้รับการสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมจากทางสำนักงานอีกไหมฮะ
ก็เอ่อสำนักงานพลังงานนะครับมีสนับสนุนเราทุกปีครับ
ครับ
แล้วก็จะมีทุกอย่าง
อืมครับ
อย่างอย่างยังไม่มีโครงการอะไรเงี้ยเราก็ขอยื่นเข้าไป
ครับผม อืม ครับผม
ครับผม
ครับผมอ่ะถามนิดนึงเรื่องของรายได้ของเราเนาะที่เข้ามาในแต่ละเดือนที่มีออเดอร์เข้ามาเนี่ย
ครับ
ตีเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อยู่ที่ประมาณสี่ สี่ถึงห้าหมื่นบาทครับ
อื มโหก็ครึ่งแสนเลยทีเดียว
ครับผม แต่นี่คือคือรายได้ที่อยู่ในช่วงที่ไม่มีไม่ไม่เทศกาล
อ๋อนี่คือยืนพื้นเลย
จะประมาณนี้
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลอีกก็
ใช่ นี่ก็จะขึ้นไปอีกครับ
ครับผม โดยโดยสเกลเหล่านี้เนี่ยคือเราผลิตให้ไม่พอ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าผลิตให้พอต่อออเดอร์นี่ผมก็คิดว่าน่าจะ
ก็ก็เยอะครับ
ตกเดือนละหลายแสนเหมือนกันนะครับคำนวณคร่าวๆเลย
ใช่ครับ ครับผม
เนาะอ๋อครับแล้วถามนิดนึงว่าถ้าท่านผู้ชมที่สนใจฮะอยากที่จะ
ครับ
ติดต่ออยากจะเข้ามาดูงานนะครับอยากจะได้ความรู้จากพี่ตีเนี่ยสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ติดต่อได้เอ่อจากเข้ามาที่ที่ Facebook
ครับ
ก็ได้ครับ หรือว่าจาก
อืม
เอ่อชุมชน
ครับผม
โดยพิมพ์ข้อหาชุมชน
ครับ
คนเอาถ่านอย่างเงี้ยครับ
อื
เราก็จะมีสถานที่อะไรบอกได้ครับ
ม ครับผม ครับผมอ่ะช่วงสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่ตีฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยว่า เอ๊ะคำกล่าวที่เขาบอกว่าไอ้คนจนสมัยก่อนต้องเผาถ่านขายเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่จริงแล้ว
ครับ
ถ้าเรามาค้นหาความรู้มาตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จพี่ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยฮะ
ครับ ถ้า ส่วนมากคนจะมองโดยการทำถ่าน
ครับ
เป็นธุรกิจที่แบบแบบชั้นต่ำเลยนะครับ
อืมครับครับ
แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วก็ทำจริงๆมันเป็นธุรกิจที่แบบว่า
ครับ อืม
เอ่อสามารถสร้างรายได้ให้เราได้เยอะมาก
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้
ครับผม อืม
เอ่อชาวบ้าน
ครับ
ที่ขายวัตถุดิบให้เราด้วยครับ
ครับผม อืม ครับผม
ก็จะเป็นโอกาสที่ว่า
ครับผม
ให้คนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่สนใจเงี้ยครับ
ครับผม ครับผม
ให้ศึกษาจะได้มีรายได้เพิ่มครับ
ครับผมก็อย่างที่เขาบอกนะครับว่าคนไม่เอาถ่านคือคนไม่ได้เรื่องแต่ว่าวันนี้คนเอาถ่านคือเรียกได้ว่าเป็นคนรวยนะครับเพราะว่ารายได้แต่ละเดือนไม่ธรรมดาถ้าสามารถผลิตตามออเดอร์ได้ส่ง
ครับ ใช่ครับ
ออกต่างประเทศได้ผมคิดว่าน่าจะได้มากกว่านี้นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับเรื่องราวของคนเอาถ่านของตำบลแสงสว่างอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ตีนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ วันนี้นะครับรายการรอบภูมิภาคของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ตีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ